กำลังใจ 265 ขั้น เราจะไม่เดินนะ เราจะ squat jump ขึ้นเลย
โอเค
โอ้ย ใช่เหรอนี่ เดี๋ยวเอาพร้อมกัน ฮึบ ชมวิวและถ่ายรูป ถอทสส แปลว่าอะไร
เพราะเครื่องมันเยอะ
อ๋อ
เครื่องเยอะมากป้าศรีก็ใส่ให้หนูทุกอย่างอ่ะ
จะกินไหวไหมเนี่ย
น่ากิน
ทุกคน นี่เราก็มาที่เที่ยวใหม่ สวนเกษตร
คาเฟ่
กองเรือตรวจอ่าวนะจ๊ะ
ไม่ใช่มันคือคาเฟ่
เนี่ยมันเขียนนะ
แต่ว่าต้องเข้าทางก่อน
มัน เข้าทางนี้นะ มันอยู่นยนะ
ในกอง
นาวิกโยธินที่สัตหีบนะฮะ ไป เนี่ยมันก็จะมีลิงตามทางนะ แล้วก็ถือไม้เอา แต่ไม่ทำได้หรอกลิงอ่ะ ไปเดี๋ยวพาเดินเข้าไป โอ้ย ใช่เหรอนี่ เดี๋ยวถอดแว่นก่อน
ใช่หรือ
<laughs> ใช่เหรอนี่
ร้านเขาเปิด8:30นะคะ
ไปดูก่อน ใช่เหรอนี่
ใช่หรือนี่
นี่โดนพายุมาใช่ไหม ว้าว
ไม่เปิดคิว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดกี่โมงอะครับ
ประมาณ8 โมง
ประมาณ1 โมงครับ
เดินเล่นได้
เดินเล่นได้เนาะ
เดินเล่นได้ครับ
ครับ
ทางเข้าแบบ สุดจริงค่ะ
ไปดูไปดู
ทางเข้ายังไม่ได้ปรับปรุงครับเพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมันเสียก็เลยต้องเอาไม้ทับให้เวลาเหยียบมันจะง่าย
อ๋อมันเข้าได้ทางเดียว
ที่มาสองทางครับทางนี้ไม่มีคนข้ามมันก็เลยลง
ว้าว ว้าว พูดดังๆว่าอยากลงน้ำ โอ้ยน้ำใสมากเลย
ใส่เห็นตัวปลา
ดูวิวสวยทุกคน
โอ้ยสวยจัง
สดชื่นเลยนะคะ
ครับ
แสดงว่าตาม TikTok มา
ใช่
ป้าก็เหมือนกัน
ครับ นี่มีคนตามมาด้วย ให้นักท่องเที่ยวหน่อย <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปเดินดูก่อน นี่ตรงนี้ก็มีสะพานนะแต่ว่า พี่ทหารเขายังทำไม่เสร็จนะ เดินเล่นได้ ค่อยๆมาแต่ครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะ นี่เขาคงจะทำทางเข้าไป นี่นะ มีเรือด้วยนี่ยังทำไม่เสร็จเลย เด็กมาคงจะชอบอ่ะ ว้าว เสียงเป็ดเสียงอะไร โอ้ เสียงเป็ดทุกคนนู่นอ่ะ โอ้ยวิวดีอ่ะ นี่เสียงเป็ดร้องไปดูกันไหม โอ้เห็นเขาว่ามี เป็ดมีห่านมีหมูป่าด้วยนะ โอ้เนี่ย เสียงตัวอะไรร้อง ใช่เสียงเครื่องตัดหญ้า ครับ เข้าไปดูได้ไหมครับ
ครับได้ครับได้ครับ
<laughs> นี่จะพาไปดูเป็ด หลายตัวเลย โอ้ยนกยูงก็มี ว่าไงหนู ใช่ใช่ พี่ทหารเขามาให้อาหารตอนเช้า ไปแล้ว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 ไปไหน อ้อมมาฝั่งนี้มาอ้อมมาฝั่งนี้ มา นี่นกยูงก็มี แบ่งกันให้ แล้วก็มีสัตว์ตัวอื่นนะ ไปเราไปดูคาเฟ่ดีกว่า อ๋อนี่ตัวอะไรนี่ พี่แพะ ไปดูฝั่งนู้น แพะ สบายเลยนะ โอเคไปดูคาเฟ่กันหน่อย เป็ดนู่นเดินมาแล้วเป็ดกับไก่ ไปต่อกลับ ก็มีหมูป่าเลยนะไม่อยากเดินหาไม่รู้อยู่กรงไหน ว่า ว้าว อันนี้นะเขาเมื่อคืนโดนพายุ เสาเอียงไปหน่อยนึงนี่เขากำลังมา ปรับปรุงซ่อมแซม เอาพร้อมกัน ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ย
อ๋อมันแบบมันยื่นมา
วางเฉย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงวิบอ
เดี๋ยวทีละนิดเราไปทีละตำแหน่งก่อน
นี่เราจะไปกันต่อนะทุกคนนี่พี่ทหารเขากำลังซ่อม เมื่อคืนลมแรงนะโยกเสา ย้ายเสาให้มันตรงเหมือนเดิมก่อน สั่งกาแฟ เอสเย็นหวานน้อย ไปแล้วครับครับ ได้ครับ
อร่อยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ นี่ไปแล้วไปดูนี่มีลิงเกาะรถไหม นี่
นี่คือเป็นทางเก่า
จะไปทางไหนดีเรา
มันมาได้สองทางแต่ทางเนี้ยมันแบบ
ทางนี้ ไม่ไปดีกว่า <laughs> ทางนี้
เขาบอกว่ามัน ฝนมันตกแล้วมันต้นไม้
ทางนี้ก็ไม่ไปดีกว่า
ไม่ได้ไปไหนเลย
ทั้งสองทางเลย ไปแต่ไปได้ ดู ลูกค้าต้องสู้ชีวิตด้วยนะ
อืม
มีตะปูป่ะเนี่ยไม่ใช่ตะปูมันคือไม้ นี่เขาบอกว่าทำมาประมาณเริ่มทำมา4 เดือนละ กาแฟเพิ่งได้ เหมือนเมื่อวานเขาบอกย้ายโต๊ะมาวันแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่กาแฟเพิ่งได้กาแฟมีอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ตรงนู้นไงอยู่กลางน้ำ
เดือนหนึ่ง อยู่ตรงศาลาที่มันเอียงอ่ะ
ทางเข้าคือแบบลึกลับจริงๆนะทุกคน
ลึกลับที่สุด ไปไม่มีลิงนะทุกคนลิง ไม่อยู่เขาบอกว่า
แต่เขาบอกว่าแนะนำให้จอดทาง
ใช่ถ้าใครมาให้จอดฝั่งนู้นนะ
นู้นมากกว่า ไม่ค่อยจะมีรถหรอกถ้าเป็นฝั่งเนี้ยมันจะเป็นที่ที่เขาอาหารมาให้ลิงอ่ะ
นี่ ใช่
ลิงอาจจะมาขึ้นรถเราได้
ใช่จะมีคนเอาอาหารมาให้ลิงนะ ไป แล้วก็ไปเที่ยวต่อ
เขาเห็นที่จอดรถแล้ว
นะทุกคน นี่วิวสวย นี่เขาสร้างเหมือนท่าจอดเรือใหม่นะ
เมื่อก่อนไม่มีเนาะ
เอ๊ะตรงนี้ท่าเรืออะไรสักอย่างนี่แหละอ่าว
อันนั้นแอ่งที่เราไปมาไหม
ใช่ไอ้อันนั้นยังไม่ได้ลงไป อ๋อแอ่งนั้นนะใช่แต่ว่ามันชื่ออะไรสตอเนี่ย
ใช่
จำชื่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้ทหารก็บอก <laughs> นี่อาหารลับๆแน่เลยเนี่ย ไม่มีลิงนะ เดินเล่นได้ กำลังใจ265ขั้นเราจะไม่เดินนะ เราจะสกอตจัมป์ขึ้นเลย
โอเค
อันนี้ถึงจุดชมวิวนะเขาเรียกอะไรนะ
ศาล
อะไรนี่แหละเนี่ย
พลเรือนพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระทรงเจ้า อาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรอุดมศักดิ์
ใช่ ใช่แล้ว
เขาทำใหม่แบบ
ใช่ดูดีกว่าเดิมเนี่ยไม่เคยมา
เนาะเราไม่เคยมาไม่เคยมาแบบ หลายปี
หลาย 50-60 ปีแล้วเราอะ
เออ
อะไร <laughs> เออทำใหม่เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้ตอนนี้สวยกว่าเดิมนะ
หลายปีเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ แหลมปู่เจ้าเนี่ย ชื่อเขา
ตรงนี้คงจะถ่ายรูปได้นะ
ถ่ายได้ตรงนี้ไม่มีป้ายห้าม
เพราะว่ามันเหมือนทำป้ายให้ อ๋อนั้นมันเป็นแบบติดเขตทหารไงแต่ข้างนอกนี้มันถ่ายไม่ติดแล้วใช่ปะ
นี่นะ ตรงนี้ถ่ายรูปได้ มีมุมนู้นอ่ะเขาจะติดป้ายห้ามถ่ายรูปนะ แต่จะว่าไปก็ รูปเดียวกันอ่ะ
แค่ไม่ให้เห็นข้าว
นี่นะ สวยทุกคน
วันนี้ไม่มีแดดเลยนะแบบโล่งโล่ง
นี่ตรงนี้ถ่ายได้ฝั่งนู้นจะเป็นเหมือนแบบมุมเรือรบจอดอะนะ
อันนี้เกาะสวยจังเลยเนาะอันนี้เกาะอะไรอะ
ใช่ จอดนี้เราขึ้นไม่ได้
เป็นเกาะของทหารใช่ไหม
เหมือนเป็น ของทหารเป็นที่ซ้อมแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมมีระเบิดไหม
เขาเลยไม่ให้เราขึ้นไม่มีหรอก
อันนั้นทำไมมีเหมือนสันน้ำมีระเบิดหรือว่า
เออ ใช่เป็นลมมั้ง
อืม
อย่างเกาะเนี้ยขึ้นไม่ได้หมดเลยมี
ไม่ได้มาเลย
ไม่ได้หมดเลย
น่าไปได้เนาะ
ใช่ตรงนี้ห้ามขึ้นมีขึ้นได้แค่ เกาะแสมสารเกาะขาม
สมัยสาร อ่า สมัยสารนี่ก็อยู่ในการดูแลของทหารเหมือนกัน
ใช่ ต้องติดต่อทหารเหมือนกันขึ้นไม่ได้เอ้ยขึ้นได้ดิ
อืม ขึ้นได้แต่ว่าเป็นเขตทหาร
ใช่แล้วก็มีเกาะที่มีลิงอ่ะที่ไปให้อาหารลิงอ่ะอันนั้นก็
อืม
ส่วนตัวต้องเหมาไปใช่
ก็ต้องผ่านทหารเหมือนกันแหละ
ไม่ได้ได้แค่นี้
เพราะว่าอยู่ในการปกครองของทหารเนาะ สวยเนาะ
สวยน่าไปเที่ยว มุมนี้สวยข้างล่างอ่ะสวยนะมันเป็นหินดำๆนะตรงนั้น
อืมใช่เป็นหิน นี่เขาสั้นเชิงกั้นน้ำเนาะน้ำเสาะ
ไม่กั้นคลื่นเพราะว่าเรือรบจอดข้างในมันจะได้แบบ
ไม่กระแทก
ไม่กระแทก
อ่าไม่พัด
ยืดอายุการใช้งาน
อืมหรือเปล่า
<laughs> ไปดูจุดชมวิวและถ่ายรูป ถอทสส แปลว่าอะไร ฐานทัพสักอย่างหรือเปล่า ว้าว
เขาตัดต้นไม้ให้ชมวิวกันเลยนะ
ใช่ตอนนู้นก็ ผาวชิราลงกรณ์ที่เราตรงนั้นเราผ่านมานะหาดเตยงามทางเข้าก็เข้าทางนย
ก็หาดเตยงาม
นาวิกโยธินนะ เห็นไหม
น้ำเหมือนจะเขียวเลยนะ
เกาะน่าจะเดินได้นะ น้ำลงมากกว่าเดิมอีก
เออน้ำลงใช่เดินข้ามได้เลยนะ
เมื่อกี้ตอนผ่านมาก็ลงแล้วนะ
เขาให้ไปได้หรือเปล่า
ไปได้แต่ถ้ามีที่จอดรถอ่ะเขาคงไม่ว่ามั้ง <laughs> ไม่รู้ไม่มีใครเดินต้องเป็นวันเสาร์นะที่มีคนมาเที่ยว
ไป
คาเฟ่ชื่อ
Shark
ปลาหลำ
Shark ครูภาษาอังกฤษมาสอนอยู่ Shark โอ้เข้ามาแบบ ทางค่อนข้างแคบนะทุกคน เหมือนจะต้องเบียดเบียดกันเข้ามานิดนึง เข้ามาข้างใน
โอ้
ว้าวเหมือนอยู่ในทะเลเลยนะ ใช่ไหม
ใช่
เหมือนมันยื่นลงไปในทะเลเลยอะ โอ้
ไหนก่อน
มีห้องพักด้วยเขาบอกว่ามันอยู่ทางขวาค่ะจอดรถตรงสีส้มได้ไหม
ซ้ายเหรอ นี่ไงอยู่นี่
อ่า จอดรถตรงนี้ค่ะตรงสีส้ม
จอดตรงนี้ แล้ว คาเฟ่อยู่นี่นะครับแต่ช้าปลาหลำปลาหลำ
ชั้นสอง
เปิดยังเปิดแล้ว
บอกว่าอยู่ชั้นสองนี่ปลาหลังปลาหลัง
ชั้นสองเหรอ นี่ปลาหลำอะ ว้าว อันนี้เหมือนห้องพักห้องน้ำ นี่อยู่ในทะเลนะห้องน้ำ เด็กนี่ร่วงแน่ คาเฟ่อยู่ชั้นสองใช่ไหม นี่ห้องน้ำเขาก็โอเคนะ ขึ้นข้างบนกันข้างบนเป็นคาเฟ่นะชั้นสอง โอ้มีราวจับนี้ราวผูกเชือกนะเนี่ยเหมือนที่ผูกเชือกเรือ นั่นไงเรือปลาหลำ เรือช้าง โอ้ย สวยนะ นี่กาแฟ ต่อเรา ขนมก็มีนะ นี่เรียบร้อย ไปดูวิวกัน ว้าว อ้าว นี่เราสั่งเอสเย็นนะ เอสเย็นหวานน้อย อันนี้มัทฉะลาเต้ แก้วที่สองนะทุกคน โอ้ย กินไป ชมวิวไป ทุกคนมีเสียงเฮลิคอปเตอร์ อยู่ไหน นู่นไง
ไปไหนอะไปช่วยน้ำท่วมปะ
ไม่อะน่าจะเป็นภารกิจบินประจำวันละมั้ง
ฮะ มีเด็กทุกวันเลยเหรอ
เออบินประจำวันแหละ
กลัว
บินตามๆกันไป
ไม่อยู่อันนี้ คงกลัว เขาไม่
มาอีกแล้วทุกคน นี่นั่งดูนั่งคาเฟ่ดู
เออใช่ดูฮอเนาะ
ฮอเฮลิคอปเตอร์นะ
ก็ไม่ใช่คาเฟ่ดูเรือคาเฟ่ดูฮอ
เออ ดูทั้งเรือทั้งฮอเลย นี่นะ จะซูมให้ โอ้ สองลำก็รวมเป็นห้าลำนะทุกคน นี่อ่ะ นี่อ่ะ ไปคาเฟ่เสร็จแล้วเราก็ไปหาอะไรกินกัน เย็นตาโฟดีกว่าไหม ตรงนี้มีเย็นตาโฟเจ้าดังอยู่เจ้าหนึ่ง แก้วที่สองเรา โอ้ตาแข็งกันไป นี่ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวปลาเจ๊สีนะ เจ้าดังแห่งแสมแสน นี่
เพราะเครื่องมันเยอะ
โอ้
เครื่องเยอะมากป้าศรีก็ใส่ให้หนูทุกอย่างอ่ะ
จะกินไหวไหมเนี่ย
น่ากินจัง
เล็กแห้งโฟเรา
เออยำน้ำ
โฟยำ
ต่อด้วยอะไรนะโฟยำน้ำ
เหลาโฟยำ
น่ากินนะเนี่ย ไปกินกัน อันนี้เราก็ ทานกินเรียบร้อยแล้ว ไป
มันมีที่จอดรถข้างในนะทุกคน
นี่ไงข้างหน้าจะจอดรถลำบากนะเขาให้ไปจอดในรูนี้นะตรงข้าม
เนี่ยเข้าไปมันจะเป็นลานจอดรถของวัด
ของวัดจะจอดได้เลย
แต่เราจอดตรงนี้ โอ๊ยแดดอะแรงไปไหมขอปิดก่อน กูไม่รู้เรื่อง โอเค ทุกคนขอจบคลิป อะไรอะแสมสารครึ่งวันเช้า
ใช่แล้ว
กับสองคาเฟ่หนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ว่าเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนอีก อย่าลืมว่าเรามีเวลาไม่เกิน3 วันนะ
ใช่เลย <laughs>
วันนี้เราขอลาไปก่อน